สวัสดีครับ มาแต่บ้านใดครับ ทุ่งศรีเมืองบ่ ทุ่งศรีอุดมพุ้น โอ้ ทางไปทางเดชพุ้นเนาะ ทางน้ำยืน ครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ พี่น้องฝั่งไทยเฮาเต็มเบิดครับ แต่พี่น้องทางลาวบ่ค่อยมีครับ น้อยแฮง มีก็มีแค่บ่ถึง 1% ครับ ส่วนใหญ่พี่น้องที่มาช่องตาอูเป็นพี่น้องฝั่งไทยเบิดครับ ไปตลาดอยู่ฝั่งลาว หม่องนี้นะครับ ฝั่งไทยเฮาก็สามารถถ่ายรูปถ่ายหยังได้ปกติครับ ถ่ายรูปถ่ายคลิป ถ้าเป็นเขตแดนเลยนะครับ ถ้าไปฝั่งลาวก็บ่ได้พี่น้อง อย่าไปเฮ็ดครับ เพราะว่าทางลาวก็แบบนั้นเนาะ เฮาต้องระวังเจ้าของเอาครับ ช่องตาอูนะครับ เปิด 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงแลง จันทร์ พุธ ศุกร์ครับ เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้จบก่อน ได้บ่ ได้บ่ ไปเป็นอยู่บ่ มื้อนี้วันหยุดราชการครับ คนก็สิหลาย ส่วนใหญ่มากินข้าวป่าครับเนาะ ไปอาหารป่าอยู่ฝั่งลาว นี่ครับ ป้ายคำเตือน บุหรี่ปลอม สินค้าปลอม ต้องห้ามนำเข้าราชอาณาจักรไทยครับ อ่านเบิ่งพี่น้องนี่ ก่อนสิไปฝั่งพุ้นก็อ่านกฎระเบียบเขาให้เรียบร้อยครับ ป๊าด คนมาแต่ไสน้อนี่